ถ้าเด็กจบใหม่สัมภาษณ์งานคำถามแบบไหนที่เด็กกลัว
หรือ
คุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
ค่ะ คิดว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง
แล้วทำไมถึงกลัวล่ะคะ
เป็นคำถามที่ได้ยินแล้วตึบเลยครับแบบว่า
เหมือนเหมือนเป็นคำถามแบบวัดกึ่นนะครับ <laughs> ประมาณสองพันก็ได้ครับพี่ <laughs> ผมผมผม happy มากเลยครับที่ได้ทำงานกับพี่ผมก็ดีใจนะครับ
ถือว่าเป็นการตอบคำถามที่ดีค่ะ
คำถามที่น้องๆพูดมาเนี่ยแน่นอนว่า HR ในองค์กรถามแน่นอนตอนที่น้องไปสัมภาษณ์งานค่ะงั้นเดี๋ยวพี่จะแนะแนวหรือว่า guideline ให้นิดนึงว่าถ้าน้องไปสัมภาษณ์งานจริงๆน้องควรตอบอย่างไรเนาะ หรือ เด็กจบใหม่รู้สึกขนลุกทุกครั้งที่เข้าไปสัมภาษณ์กับ HR เพราะว่ากลัวว่าคำถามสัมภาษณ์เนี่ยจะตอบไม่ได้งั้นเราไปฟังเด็กจบใหม่กันดีกว่าว่าคำถามสัมภาษณ์อะไรที่เขารู้สึกกลัวที่จะตอบกับ HR เชิญพิธีกรภาคสนามค่ะ ไป
ถ้าเด็กจบใหม่สัมภาษณ์งานคำถามแบบไหนที่เด็กกลัว
ทำไมถึงลาออกจากงานเก่าครับ
ทำไมผมต้องจ้างคุณเข้าบริษัท
คุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
ทำไมผมถึงต้องรับคุณเข้าทำงานคะคิดว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง
แล้วทำไมถึงกลัวล่ะคะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคนในที่ทำงานเก่าครับผม
เป็นคำถามที่ได้ยินแล้วตึบเลยครับแบบว่าอู้ไม่รู้เลยว่าเรามีดียังไง
เหมือนเหมือนเป็นคำถามแบบวัดกึ่นนะครับผมใช่แบบว่าถ้าสมมติว่าเรา offer เยอะเกินไปมันก็จะมีคำถามถัดมาต่อๆมาเรื่อยๆว่าแบบแบบแล้ว คุณแบบคุณเป็นใครคุณถึงแบบว่า offer ในขนาดนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าสมมติว่าผมกลัวเขาขึ้นมาเนี่ยแล้วผม offer ต่ำเกินไปผมจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง ก็คือมันก็ต้องมานั่งคิดดูครับเหมือนไม่ไม่คล้ายเหมือนวางกลยุทธ์อะเพื่อให้เราได้เงินที่ดีที่สุดผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่ basic แต่ว่าน่ากลัว
แล้วหนูคิดว่าจะตอบคำถามแบบไหนให้เขาถูกใจคะ
หนูก็คงจะตอบว่าก็พี่ขาดคนนะคะหนูก็เลยเข้ามาสมัครงานแต่ว่าหลักจริงๆแล้วหนูคงจะตอบว่าหนูอยากทำงานในบริษัทของพี่ค่ะเพราะว่ามันมีหลายรูปแบบที่หนูอยากจะทำในบริษัทพี่ค่ะ
เออแล้วหนูล่ะคะ
ทำได้ทุกอย่างที่สั่งมาเลยค่ะ
<laughs> ประมาณสองพันก็ได้ครับพี่ <laughs> ผมผมผม happy มากเลยครับที่ได้ทำงานกับพี่ผมก็ดีใจนะครับ
ก็ก็ต้องตอบตามความจริงนะครับผมว่าแบบเราอยู่อยู่ที่ทำงานเก่าเราเป็นยังไงเราทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
เอาความจริงเข้าสู้
ใช่ครับ
สุดยอด
เราก็โม้นิดนึงครับว่าเราเก่งขนาดไหนเราเหมาะกับที่ทำงานเขาแค่ไหนทำอะไรให้เขาได้บ้าง
ถือว่าเป็นการตอบคำถามที่ดีค่ะขอบคุณมากนะคะ
คำถามที่น้องๆพูดมาเนี่ยแน่นอนว่า HR ในองค์กรถามแน่นอนตอนที่น้องไปสัมภาษณ์งานค่ะงั้นเดี๋ยวพี่จะแนะแนวหรือว่า guideline ให้นิดนึงว่าถ้าน้องไปสัมภาษณ์งานจริงๆน้องควรตอบอย่างไรเนาะอย่างแรกคำถามแรกที่น้องๆสัมภาษณ์ที่น้องๆกลัวมาเนาะคือคำถามที่ว่าทำไมถึงต้องรับคุณเข้าทำงานค่ะจริงๆสิ่งนี้ค่ะวัดจิตวิทยาหรือว่าวัดความมั่นใจในตัวน้องว่าน้องมั่นใจแค่ไหนอันนี้ตอบไปเลยอย่างฉะฉานแล้วก็ตอบในมุมมองของตัวเองว่าตัวเองมองตัวเองอย่างไร ต้องเป็นมุมมองที่ดีนะคะในการมองตัวเอง ถ้าน้องๆมีทัศนคติหรือมุมมองที่ดีในการที่มองตัวเองแล้วค่ะ น้องๆจะตอบคำถามนี้ได้อย่างมั่นใจ อย่างเช่น เพราะว่าหนูมั่นใจค่ะ หนูเป็นคนพูดจาฉะฉาน จึงเหมาะกับบริษัทของพี่ที่เหมาะสมกับการที่หาคนพูดจาฉะฉานอยู่พอดี เพราะฉะนั้นพี่ควรรับหนูค่ะ อะไรประมาณนี้ ซึ่ง HR เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยพูดจาฉะฉานดี ตอบแบบมั่นใจ แล้วก็น้องก็แสดงให้เห็นจริงๆว่าทักษะนี้น้องมี แล้วทักษะเนี้ยจำเป็นต่อบริษัทของเราจริงๆอ่าอย่างเงี้ยค่ะ คือผ่านเลย คำถามต่อมาค่ะ ข้อดีข้อเสีย เดี๋ยวแยกก่อนเนาะ ข้อดีเนี่ยหนูควรตอบที่ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของข้อดีอย่างไรเกี่ยวกับบริษัทของเขา เน้นย้ำค่ะ ข้อดีอย่างไรกับบริษัทของเขาไม่ใช่ข้อดีอย่างเช่น เป็นคนตื่นเช้า เป็นคนนอนไว เป็นคนยิ้มสวย เป็นคนชอบตักบาตร อันนี้เป็นข้อดีหมดเลย แต่ว่ามันไม่จำเป็นต่อการทำงานในบริษัทเลย ต้องตอบเป็นข้อดีในการทำงานในบริษัท อย่างเช่น เป็นคนมี critical thinking เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง ซึ่งเหมาะกับบริษัทของคุณนะคะ บริษัทของคุณเนี่ยต้องการคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบงานพอดี อะไรประมาณนี้ค่ะ คือตอบให้เข้าเข้ากับในส่วนของคุณสมบัติที่บริษัทต้องการ อันนี้ผ่านแน่นอน ต่อมาค่ะ ข้อเสีย ข้อเสียเนี่ยเราจะมาตอบแบบข้อเสียไปเลยอย่างขี้เกียจทำงาน ตื่นสายมาทำงานสาย แบบนี้คืออันนี้ไม่ผ่าน อันนี้คือไม่ได้ ต้องมีการที่พลิกคดีกลับด้วยอ่าตอบข้อเสียอย่างไรให้พลิกคดีกลับให้ HR เขามองเราในแง่ดี อย่างเช่น จริงๆค่ะ เป็นคนที่ขี้เกียจทำงานมากๆ แต่การขี้เกียจทำงานเนี่ยค่ะทำให้ตัวของดิฉันเองค่ะ กลายเป็นคนที่ ตั้งใจทำงาน รีบทำงานให้เสร็จงานจะได้จบไวๆ พองานจบไวๆค่ะ เราจะได้มีเวลาเช็ค แล้วเราก็จะได้มีเวลาว่าง ให้เราขี้เกียจได้ อะไรทำนองนี้ HR ก็จะรู้สึกว่า ว้าว คุณมีมิติในการตอบมากขึ้น ซึ่งคุณรู้สึกว่า เออ เออ โอเค เรารับคุณได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าก็จะเป็นข้อเสียในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ ส่วนคำถามสุดท้ายค่ะทำไมออกจากบริษัทเก่า สิ่งนี้ต้องเป็นคำถามที่ระวังมากๆเลย ติดแท็ก warning ไว้เลยนะคะ เพราะว่า HR เนี่ยถามคำถามเหล่านี้ค่ะ เพื่อที่จะดูว่าอ่าการที่คุณลาออกจากบริษัทเก่าเนี่ยจะมีผลกระทบกับบริษัทใหม่อย่างเราไหม หรือว่าเหตุผลที่คุณลาออกจากบริษัทเก่าอ่ะอาจจะกลายเป็นเหตุผลที่คุณลาออกจากบริษัทของเราอีกครั้ง HR ค่ะ ต้องการคนที่จะอยู่ในบริษัทนานอยู่แล้ว ไม่ต้องการที่จะหาคนใหม่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นค่ะเขาก็จะดูที่คำตอบแบบนี้ของคุณค่ะว่าเออเขาควรที่จะรับคุณไหม ถ้าเกิดคุณไม่ทำงานในระยะยาวกับเขา เขาจะโอเคหรือเปล่าค่ะ เขาก็จะเลือกให้ดีๆค่ะ เพราะฉะนั้นตอบให้มันดีๆ อาจจะไม่ต้องตอบที่มันเป็นคำตอบที่แบบเป็นความจริงทั้งหมดอ่าอาจจะกักไว้นิดนึง ตอบให้มันสละสลวยอ่าเพื่อที่ว่า HR ค่ะเขาจะได้รู้สึกว่าโอเค proud ในตัวคุณแล้วก็ชอบในตัวคุณมากขึ้นค่ะ ก็ระวังให้ดี เพราะฉะนั้นทุกคนคะ ไม่ว่าจะคำตอบไหนคำถามไหนค่ะ ไม่มีถูกไม่มีผิดทั้งนั้น ทุกคนค่ะควรที่จะเรียนรู้ว่า บริษัทต่างๆค่ะ HR เนี่ยเขาจะต้องการคนแบบไหน คุณควรที่จะไปหาข้อมูลของบริษัทให้เยอะๆว่า บริษัทเป็นบริษัทอะไร ต้องการคนแบบไหน คนแบบไหนทำงานได้ คนแบบไหนทำงานไม่ได้ เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่า HR แต่ละที่ค่ะ เขาอยากจะได้คนแบบไหน เพราะว่า HR แต่ละคนไม่เหมือนกัน HR แต่ละคนมีความคิดไม่เหมือนกัน และแต่ละองค์กรค่ะต้องการคนไม่เหมือนกันแน่นอน คุณจะไปตอบคำถามเดิมทุกองค์กรไม่ได้อ่าถ้าคุณเรียนรู้บริษัทนั้นมากพอ คุณจะรู้ว่า HR เขาต้องการอะไร อย่างเช่น จะไปทำงานเกี่ยวกับบริษัทสายการบินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณก็จะต้องไปตอบคำถามที่ว่าอ่าฉันเหมาะสมเพราะว่าดิฉันนะคะเป็นคนพูดภาษาอังกฤษได้ดีเหมาะสมกับบริษัทของคุณ ถ้าจะไปพูดเกี่ยวกับอะไรที่มันไม่ใกล้เคียงกับการทำงานในบริษัทอ่ะมันก็ไม่ถูกต้องอ่างั้นขอฝากทริคไว้นะคะว่าทุกคนค่ะควรที่จะไปทำการบ้านให้ดีเกี่ยวกับบริษัทที่จะไปสมัคร แล้วก็เตรียมตัวของตัวเองให้ดี มั่นใจเข้าไว้ว่าเราทำได้ ขอให้โชคดีกับการสมัครงานค่ะ